สวัสดีค่ะ ชื่อแพรนะคะ
แพรวนะครับ
ค่ะ
กะวิ่งกี่ชั่วโมงครับเนี่ย
จริงๆวันนี้ไม่ได้มีเวลาในใจค่ะ วิ่งไปเรื่อยๆมาซ้อมค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่มีเวลาในใจแล้วมีใครในใจไหมครับ
<laughs> ไม่บอกหรอก สรุปพี่ชื่อพี่บอลหรือพี่หนุ่มอะ
โอ้ ชื่อบอล
อ๋อพี่บอลอ้าว
คุณกำลังอยู่กับ Runner Journey ที่งาน CIB แสงนี่เขาก็สว่างเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าที่เรารู้สึกมืดก็เพราะว่า เราใส่แว่น โอเค feel นุ่มคล้ายๆคล้ายๆ Prime X อะอุ๊ยเขามีน้ำเราต้องว่ายน้ำ ปึ๊บ โอ้ สุดยอด ชื่ออะไร
อองลีครับ
อยู่อาร์เซนอลเหรอ ทำไมถึงชื่ออองลีอ่ะ
พอตังค์ให้ครับ
พ่อแฟนปืนเหรอ
แมนยูครับ
แมนยู
ไม่รู้เหมือนกันทำไมตั้งอองลี
แต่เมื่อคืนแมนยูแพ้นะ
ไม่เป็นไรผมไม่ได้เชียร์แมนยูอยู่แล้ว
อ๋อเชียร์อะไร
ผมลิเวอร์พูลครับ
โอ้รสนิยมดีแล้วเนี่ยเหรอ เมื่อคืนลิเวอร์พูลชนะนะ 1-0 เอ้ย 2-1
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหอาจารย์ทำไมดูเด็กลงทุกวันทุกวันเลย
ก็เหมือนกันนะ
ฮะ
เหมือนกัน
อาจารย์ยงชัยใช่ไหมฮะ
คนชอบออกกำลังกายก็เหมือนกัน
นี่ กี่ขวบแล้วเนี่ย
3ครับ
โอ้เก่งมากเลยลูก
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับนุ่น
ครับผมนี่มาแล้วนะ
สวัสดีครับสวัสดีไหมสวัสดีไหมโอเค สู้ๆ
ไปเอาต้นมาไป
ต้นมือ สวัสดีนะสวัสดีนะ
สบายดีครับปัด
โอเค เราอยู่ท้ายๆเลยนะ อุ้ยนี่คือบล็อกสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
นี่คือโอ้โหคนสุดท้ายเลยออกตัวเป็นคนสุดท้ายครับแล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ไปด้วยไปด้วยไปด้วยครับเมื่อคืนดูบอลนะ
ไปด้วยครับ
ไม่ได้ดู
เชียร์ทีมอะไรครับเชียร์ทีมอะไรเชียร์ทีมอะไรอ๋อเมื่อคืนแพ้นี่
เมืองทองก็
คาบ้านอ่ะแค่นี้นะ
นักเตะยอดเยี่ยมประตูยอดเยี่ยมโค้ชยอดเยี่ยม
สนามยอดเยี่ยม
สนามยอดเยี่ยม
รีสอร์ทแอนด์สปา เมื่อคืนใครไม่ได้ดูบอลเดี๋ยวผมรายงานข่าวนิดนึงนะฮะก็คือแมนยูแพ้คาบ้านครับขอบคุณครับ
ตอนนำ1-0ก็ กะว่ายังไงก็พลิกแน่
พลิกแน่เลย
พลิกจริงๆยิ่งพลิกยิ่งไหล
โอ้
โอ้ติดตามพี่หนุ่มมานานมากเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้ใส่เสื้อด้วยเป็นเกียรติมากเลยครับ
ครับ
ใส่นอนสบายเนาะ
ครับ <laughs>
น้องจินนี่มาป่ะเนี่ย
ไม่รู้ครับ
เหรอครับ
แหมถามถึง
ใช่
แต่สาวๆนะครับ
ใช่
ผมยังฟัง Spotify ของพี่หนุ่มอยู่เลยครับ
อ๋อ
ผมบางทีผมหมดแรงกำลังใจวิ่งหลายครั้งแต่ผมได้ดูพี่หนุ่มแล้วมันรู้สึกเหมือนมันได้วิ่งต่อ
โอ้โห
มันได้วิ่งต่อมันเหมือนไฟติดติดดับดับแต่พอได้กลับมาดูแล้วมันมีหลายคลิปตั้งแต่แบบแรกๆเลยอะครับ
อ๋อ
ผมถามพี่หนุ่มว่า คลิปไหนที่ดูแล้ว ผมร้องไห้ มีด้วยมีคลิปของพี่หนุ่มที่ผมดูแล้วผมร้องไห้ด้วย
ต้องเป็นคลิปเทรลแน่เลยอะ
อืม